Updater ตอนที่2ให้เสียงภาษาไทยโดย BenzZa ปาเวนเซนปราสาทเอลลิน ฮะ เอาจริงดิ ตั้งแต่อัปเดตล่าสุดมาไอเราก็นึกว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้าซะอีกนะเนี่ย สรุปคือไม่มีหาอะไรเข้าเพิ่มเลยนะเนี่ยนะ แจ้งเตือน กรุณาอ่านรายละเอียดของการอัปเดตในครั้งนี้ ข้อมูลการแก้ไขลบสถานะท้องถิ่นที่ได้เกิดข้อผิดพลาด ผู้เล่นคนไหนที่ได้รับการบาดเจ็บจากการแก้ไขนี้จะรับของรางวัลชดเชย แม่งแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนสักอย่างไอ้บอกเองซวยเอ้ย นายไม่ต้องไปอะไรกับมันมากหรอกนะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้คนถึงมามุงกันเยอะกันเนี่ย นี่พวกนายมาอะไรกันเหรอ ตรงนี้มันมีอีเวนต์อยู่นะ อีเวนต์ มันเป็นอีเวนต์อัปเกรดอาวุธนะ ได้ยินมาว่าไอ้หนุ่มนั่นมันใช้แค่ทองก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดติดได้โดยไม่ต้องใช้วัสดุอื่นด้วยแหละ อะไรนะ แล้วทำไมไม่มีข่าวเลยล่ะ น่าจะเป็นอีเวนต์ลับนะ เย็ดเค ทุกคนแม่งนี่ แม่งตีบวกติดอีกแล้วเนี่ย การอัปเกรดสถานะสำเร็จ ค่าสถานะถูกเพิ่มขึ้น นี่เป็นโอกาสทองสำหรับพวกมึงเลยนะเว้ย ตอนนี้แหละวิ่งเข้าไปแม่งอัปเกรดกันได้เลย อัปเกรดของฉันที่ฉันจะจ่ายให้นายไม่อั้นเลยนะ ฉันด้วย หลีกทางหน่อยสิวะไอ้พวกโง่ ถึงตาของฉันบ้างแล้ว เฮ้ยเจ้า NPC อัปเกรดทั้งหมดเนี่ยหน่อยดิ Updater เฮ้ย ไอ้เฮียนี่มาแซงคิวพวกเราทำไมวะ เอาหน้าใจเย็นใจเย็น โอ้โหย ถ้านายไปสู้กับมันเดี๋ยวผลของคาม่าก็เล่นงานหรอก พวกมันมีชื่อเสียงในการค้าขายในละแวกนี้ พวกมันก็มีสันดานที่เลวทรามชอบรังแกคนอื่นอีกด้วย ขอดูเอาไว้เถอะ เดี๋ยวพวกมันก็คงจะโดนลงโทษในไม่ช้า หืม มันเคยเห็นหน้ามันที่ไหนก่อนเลยวะ นายพูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็ไอ้ NPC ที่เราไปเจอเมืองที่เพิ่งจะถูกล็อกมาไง อ๋อฉันได้จำได้ละ ไอ้เจ้าอิเลียดนั่นเอง มันยังรอดอยู่เหรอเนี่ย แล้วทำไมมันอยู่คนเดียวล่ะ ปกติมันมีน้องสาวด้วยไม่ใช่เหรอ สงสัยโดนล็อกไปแล้วมั้ง เพราะน้องมันแม่งโคตรไร้ประโยชน์ ฮ่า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 โอกาสสำเร็จ 25% คุณจะยอมรับไหม แน่นอน ไม่มากเลยเถอะ โอกาสสำเร็จตั้ง1 ใน 4 มันก็ยังเยอะอยู่ดี อย่างนี้เราต้องเดิมพันกับมันสักหน่อยแล้วล่ะ นายแน่ใจเหรือว่าจะได้ผลนะ พวกเราเคยไปคราวก่อนนะ ความถามจริงนะเจ้าโง่ ฉันก็บอกไปอยู่ว่าไม่เป็นไรนะ ถ้ามันทำให้เราก็ฉันจะจ่ายคืน10 เท่าเลย ฝันไปเถอะไอ้พวกเวร เพราะอะไรเหรอ เพราะแม่งไม่มีทางสำเร็จยังไงล่ะ การอัปเกรดอาวุธถูกทำลายฉันเป็นคนกำหนดให้เอง เหี้ยอะไรเนี่ย โทษทีนะมือผมมันหมุนลำบากนิดนึงน่ะ จริงดิแม่งทำให้ผมเลยหมดเลยเนี่ยกูเลยอย่างชอบไปเมียไหน ได้เลย อุ๊บ <laughs> มันนี่มันโคตรจี้เลยว่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าขำจนหำแข็งแล้วเนี่ย <laughs> เอาไอสัตว์นรกนี่ เงินเดิมพันไว้ล่ะ เย็ดแหม่ม ไหนมึงบอกจะจ่ายเงินคืนให้กู10 เท่าไม่ใช่หรือไงฮะ มึงอย่าคิดจะชิ่งหนีเดี๋ยวนะ ไอเวนเอาคืนมา มาไม่ มันไม่ใช่ความผิดของกูนะเฟ้ย มันเป็นเพราะมันต่างหากล่ะ มึงไม่ควรโกรธมัน ไม่ใช่กูสิวะ หานี่มึงมันคนเล่นอย่างนั้นเหรอ ไปเทียนที่อื่นเว้ย ไม่มีเวลาแล้วนี่มันตาของฉัน ไม่ ของข้าก่อนต่างหาก ตกกลางดึกนะครับ เฮ้อ จบสักที นี่มันก็น่าจะพอแล้วนะ เงินที่ได้มาวันนี้อย่างน้อยฉันคงไม่ต้องห่วงเรื่องเงินไปอีกสักพักแล้วนะ ภารกิจเหตุการณ์สำคัญ 01 สร้างอีเวนต์1ครั้ง complete ฉันควรเช็ครางวัลตอบแทนดีไหมเนี่ย ตั้งแต่มีเจ้าพวกนี้ขึ้นมาที่ตรงหน้าฉัน พร้อมกับตัวอักษรอะไรไม่รู้ ค่าสถานะ เลเวล 1 ชื่อไอเดน เผ่าพันธุ์ มนุษย์ NPC ฉายา นักอัปเดต นักอันเดต เลือด 100/100 มานา 100/100 10/10 ความแข็งแกร่ง 10 ความว่องไว 10 ความฉลาด 10 ความอดทน 10 มันเป็นคำที่ฉันไม่รู้จัก ค่าสถานะ สกิลใหม่ปลดล็อก อัปเดต อีเวนต์ คำสั่ง การเริ่มอีเวนต์ คำสั่ง S command event update event ไม่ทราบ ไม่ทราบ กรุณาป้อนคำสั่ง คำสั่งอย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นสกิลของผู้ดูแลระบบเหรอ ฉันสามารถใช้มันได้อย่างนั้นเหรอ นี่มันอย่างกับคำสั่ง นี่มันเป็นสกิลของผู้ดูแลระบบอย่างนั้นเหรอ ฉันสามารถใช้มันได้อย่างนั้นเหรอ นี่มันอย่างกับผู้ดูแลระบบเลยนี่ หนานี้ภารกิจใหม่ เหตุการณ์สำคัญ01สร้างอีเวนต์1ครั้ง 1/0 เสร็จสิ้น ภารกิจนี่มันความยังไงกันแน่ ใจเย็นๆ เราไม่เพิ่งเจออะไรแบบนี้ครั้งแรกสักหน่อย ต้องขอบคุณพลังลับนั่น ทำไมเรากลับมามีชีวิตได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ NPC แบบฉันจะได้รับ quest ภารกิจยอมรับ มีเพียงแค่ผู้ถูกเลือกจากผู้ดูแลระบบที่จะได้รับพลังนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพวกมันถึงยอมให้ฉันใช้ล่ะ พวกมันจะหลอกใช้ฉันเหรอ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าพลังนั้นสามารถใช้พลังนี้ล้างแค้นพวกมันได้ก็ ฉันจะยอมเอาชีวิตนี้เข้าแลกกับมัน ได้เวลาเอาคืน ไอ้ฉัน นายเหรอ พลังผู้ดูแลระบบได้รับการพัฒนาผู้ดูแลเลเวล2ปลดล็อก skill ใหม่ อัปเดต unlock คำสั่งเริ่มต้นอีเวนต์สามารถปลดล็อกของได้ทุกชนิดคำสั่ง X command unlock update unlock ปลดล็อกของได้ทุกอย่าง เดี๋ยวค่อยๆลองดีกว่า ผู้ดูแลนี่พลังที่เจ๋งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว่าแต่จะใช้มันได้จริงๆเหรอ มันเป็นเรื่องยากแล้วสิที่เราจะอ่อนแอลง ตอนนี้เราสามารถจัดการกับพวกผู้เล่นใหม่ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้เราก็ยังได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเราที่ได้กลายเป็นบั๊ก หลังจากที่ถูกลบไปได้ไม่นานระบบนั้นก็ให้เราโอกาสกับเราอีกครั้ง มันจะต้องมีสักทาง ภารกิจใหม่ภารกิจเหตุการณ์สำคัญ2ตามหา Easter egg ในสถานที่ที่ mark ไว้ ภารกิจใหม่อย่างนั้นเหรอ Easter egg นี่คล้ายๆกับพวกสมบัตินั่นเหรอ ใช่แล้วตอนนี้ฉันใจร้อนไม่ได้อย่างน้อยมันก็ต้องมีทางอื่นบ้างแหละ ฉันจะต้องเคลียร์ภารกิจเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปโชคดีนะเนี่ยที่ที่เราจะต้องไปไม่ไกลมากฉันไปตอนที่ฟ้าเริ่มสว่างแล้วกัน สว่างนะครับ เวนเอ้ย ตามแผนที่มันบอกว่าตรงนี้ แต่ดูๆไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยนี่ แต่มันมี dungeon ตรงนี้จริงเหรอเนี่ย dungeon เป็นสถานที่ของเราผู้เล่นที่มาเพิ่มค่าสถานะไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราต้องมาที่นี่ ว้าว รู้สึกประหม่าชะมัด ฉันไม่ได้กลัว dungeon นี่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้าจะพบกับที่ฉันเจอเมื่อหลายวันก่อนแล้วก็ dungeon นี่ก็ไม่น่ากลัวเลยสักนิดคำเตือนการเข้าถึงเขตพื้นที่นี้จะต้องมีเลเวลอย่างน้อย 08 80 ยืนยันการเข้าถึงของผู้ดูแล